เป็นอะไรที่สวยมากจริงๆนะฮะ นี่คือไฟจากคีย์บอร์ด เค เจ็ดสิบ ไล่เรียงกันให้ดูเลยนะฮะ ส่วนแผ่นรองเมาส์ที่ใช้ เอ็ม เอ็ม แปดร้อย ผมจะใช้แผ่นรองเมาส์เนี่ย ใช้คีย์บอร์ดทับนะฮะ มันก็เลยจะมองไม่เห็น เพราะว่าไม่ค่อยถนัดคีย์บอร์ดใหญ่สักเท่าไหร่ นี่คือ เอ็ม เอ็ม แปดร้อย สวยงามไหม เป็นไง อลังการกันเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีหูฟัง อ่า นี่คือหูฟัง Void Wireless สุดยอด สองด้านเลย ไฟจะเป็น Corsair Link นะฮะ ก็เลยจะเป็น Rainbow แบบนี้ สวยงาม เมาส์ Harpoon อาร์ จี บี นะฮะ Harpoon อาร์ จี บี อื้อหือ สวยงามอลังการเวอร์จริงๆ ครบเซตนี้ ไฟแบบนี้สวยงามแบบนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนทวินหากันอย่างแน่นอนนะฮะ เข้าคู่พร้อมๆกันทุกอุปกรณ์แบบนี้ ทั้งคีย์บอร์ดเองนะฮะ เค เจ็ดสิบ แอล ยู เอ็กซ์ อาร์ จี บี หกพัน หูฟังอีกประมาณ สี่พัน เมาส์นะฮะ พันกว่า หมื่นหนึ่งละ ประมาณ หมื่นห้าพัน จบเซตนี้เลยนะ ให้ดูกันขำๆ กับ ADBIG นะฮะ อันนี้ส่วนอันนี้เป็น พี ซี พี ซี ก็มีไฟนิดหน่อย อาจจะไม่ อาร์ จี บี เท่าไหร่นะฮะ เดี๋ยวเอาพัดลมมาติด จะได้ดู อาร์ จี บี ไฟของ เอ็ม เอส ไอ นะครับ ส่วนใหญ่ไฟเป็นสีแดงนะครับ เดี๋ยววันไหนเอาไฟ อาร์ จี บี มาเข้าคู่น่าจะงามกว่านี้อีก แต่อุปกรณ์นี้เล่นกลางคืนนี่ โอ้โห ฟินเลยนะ ฟินเลยจริงๆนะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ